กลายเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยหวยได้มาลงที่ทางค่าย วาย จี อีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าในตอนนี้ทางสื่อเกาหลีนั้นได้รายงานว่าทางค่าย วาย จี นะครับมีศิลปินติดโควิดเพิ่ม และหนึ่งในนั้นนะครับมีหนึ่งในสมาชิกวง Treasure ด้วยที่ทางค่าย วาย จี ประกาศแล้วนะครับว่าจะทำการคัมแบ็กในเดือนหน้านี้ ซึ่งตอนนี้ก็เท่ากับว่าไม่รู้นะครับว่าการคัมแบ็กของวง Treasure เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป แต่ที่แน่ๆเลยนะครับก็คือในตอนนี้เนี่ยทางค่าย วาย จี นั้นเริ่มได้รับเสียงวิจารณ์นะครับเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับของตึกดำ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับจนมาถึงตอนนี้เนี่ยศิลปิน วาย จี นั้นติดเยอะมากเลยทีเดียว ก็มาเริ่มกันจากที่เมื่อวานนะครับที่แฟนคลับเหล่าวง Treasure เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับที่มีความสุขมากๆเลยในการรอการคัมแบ็กจากวง Treasure ในค่าย วาย จี นะครับเพราะว่าในเมื่อคืนเนี่ยทางค่าย วาย จี ก็ได้มาอัปเดตโปสเตอร์ที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับก็คือโปสเตอร์ในการอัปเดตการคัมแบ็กของวง Treasure นะครับพร้อมกับเป็นโปสเตอร์ที่ถือได้ว่าเผยชื่อนะครับเพลงไตเติลหลักของวง Treasure ด้วย ก็สำหรับเพลงไตเติลที่ทางค่าย วาย จี ให้ Treasure นะครับชื่อว่าเพลงจิกจิน จากที่แอดมินไปอ่านมาเนี่ยทางค่าย วาย จี นะครับได้บอกว่าเพลงจิกจินนั้นเป็นเพลงที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ Treasure เคยแสดงมา นั่นแหละครับจะเป็นประมาณนี้สำหรับเมื่อคืน ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่แอดมินบอกไปวง Treasure ก็ไม่ได้คัมแบ็กนะครับมาเป็นรอบปีแล้ว แต่พอแฟนๆได้ตื่นมาในตอนเช้านั้น ปรากฏว่าได้มีข่าวจากสื่อเกาหลีนะครับได้ออกมา ยืนยันจากทางค่ายต้นสังกัด วาย จี ว่าหนึ่งในสมาชิก Treasure นะครับหรือว่าโยชิ ได้รับการเข้าตรวจโควิด สิบเก้า นะครับและปรากฏว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมมากับศิลปิน วาย จี อีกคนเลยนะครับก็คือจุนเน่หนึ่งในสมาชิกวง Ikon เป็นวงเดียวกับที่ได้รับการยืนยันในเมื่อวันก่อนนะครับว่าติดโควิด สิบเก้า ในวันก่อนเนี่ย Ikon ก็ยืนยันไป สาม คนนะครับวันนี้ก็มาเพิ่มอีกหนึ่งคนก็เป็น สี่ คนแล้ว นี่แหละครับชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็ยอมรับว่า วาย จี นั้นติดเยอะจริงๆนะครับในช่วงนี้ และก็ได้มีบางส่วนเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ของ วาย จี ว่ามีมาตรการการป้องกันต่อศิลปินนะครับดีมากพอหรือไม่ เนื่องจากเขาได้เห็นว่ามีศิลปินในสังกัดของ วาย จี นะครับติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ แฟนๆของทางวง Treasure หลายคนก็รู้สึกช็อกนะครับที่มาเป็นวันนี้ วันที่ทางวงนะครับใกล้จะคัมแบ็กในรอบหนึ่งปีพอดี และก็เหมือนกับว่าสื่อเกาหลีบางสื่อนะครับได้ระบุว่าวง Treasure เนี่ยถูกระงับตารางงานไว้ด้วยนะครับน่าจะเป็นเพราะบางส่วนนะครับต้องตรวจเชื้อแล้วก็สังเกตอาการ ก็ถ้าเรานับเวลาตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ Treasure Comeback นะครับก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน เป็นระยะเวลาที่วง Treasure เนี่ยต้องหายแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดให้ได้นะครับ ในส่วนสำหรับวง Blackpink นะครับที่สื่อหลายสื่อเนี่ยยืนยันว่าอาจจะมาต่อจาก Treasure แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดตารางงานของ Treasure เนี่ยถูกระงับไว้ตามที่สื่อเกาหลีบอกจริงๆนะครับนั่นก็มีความเป็นไปได้ที่ตารางงานของวง Blackpink นั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย มีได้อยู่ สอง ทางนะครับอาจจะเร็วขึ้นหรือไม่ก็ช้าลง แถมเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าการคัมแบ็กของ Blackpink ในครั้งนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบไหน ถ้าคาดเดานะครับมาในรูปแบบมินิอัลบั้มเนี่ยจะเป็นการปล่อยในครั้งเดียวเลย มีจำนวนประมาณอยู่หนึ่ง เอ็ม วี นะครับพร้อมกับเพลงอื่นๆที่ปล่อยออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการคัมแบ็กแบบอัลบั้มเต็มนะครับที่เกิดได้ยากในค่าย วาย จี ก็อาจจะเป็นแบบในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้นะครับ ค่อยๆ ปล่อยทีละ เอ็ม วี ออกมา ในปีนั้นเนี่ยก็มีถึง สาม เอ็ม วี ด้วยกันเลยนะครับสำหรับ Blackpink โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการมาอัปเดตในคลิปนี้ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ